งไปก่อนอ่ะ
อืม
จริงถ้าไม่โซนก็เล่นยากอยู่ดี
อยาก โคตร ฆาตกรคือตัวเหี้ยอะไร มึงควรปั่นไฟไหมล่ะฮะ ไอ้นิโคลัสไอ้สัตว์ จะได้วิ่งเป็นคนบ้าเลย ตัวอะไรวะ
ลีเจียนลีเจียน
มีตะเกียงด้วย
ลีเจียน
กูว่าธานาต้องมา
เราดูจึ๊กเดียวแต่ก็รู้กูว่าทันยังไงก็ทานาวอ่ะตรงนี้
หาไม่เจอ มีตะเกียงด้วยรู้แค่ว่ามีตะเกียงด้วย
เอ้ย มันเจอดิ
ผมนอนแล้วยอนยาวครับดูอีกที 11โมงครับอ๋อ
ตะเกียงคืออะไรอ่ะ
หลับยาว
อ๋อตะเกียงโดนแขวนนะ
เออตะเกียงโดนแขวนอะ
มันตามไปจีนไม่ทันเหรอ ว่ามันวิ่งกันน่ะ
จีนมีของเปล่า
นะยังไม่โดนเลยวิ่งอยู่นะ โดนละ ไม่มีทานาอ่ะ
มีแต่ตะเกียง
นี่ก็สวยดีไม่มีทานา ไอ้เหี้ยทอมต่อ
หมดของเล่นแล้วไอ้สัตว์
เสร็จแต่กูเลยเนาะ โดนตามแล้ว
เออ
คนแรกโดนห้ามฮิว
เฮ้ย ไอ้ยี่กระทืบเครื่องเห็นออร่าเหรอ ทำไมมันเห็นกูเลยอะ
ก็น่าจะใช่แหละ
แล้วกูไลท์เลย
ทีนี้แอบแป๊กเครื่องก็อันตราย
ไอ้ยี่กระทืบเครื่องแล้วหากูเจอเลยนะไอ้สัตว์
อย่างนี้มันเริ่มน่าใช้แล้วมันกลับมาใช้กันได้
ฮิวเหี้ยอะไรมึงติดฐานะห้ามฮิวมึงแหกตาดูตัวเองดิควายเอ้ยมันนี่ขอรัด มึงอะฮิวกูไอ้เหี้ยกูฮิวไม่ได้ มันติดฐานะอยู่ โหแล้วเพื่อนพับไม้แบบไม่มีอีโก้เลย ฮิวไม่ได้ ยังฮิวไม่ได้
งี้กูว่า ก็ฮิวดิวะ
มันฮิวไม่ได้มันฮิวไม่ได้ไอสัตว์มึงเห็นไหมเนี่ย มึงแหกตาดูตัวเองก่อนดิควายเอ้ยเออ ฉีกแผลแม่งเลยกูบอกแล้วฮิวไม่ได้ไม่ฟังกู
อีเนี่ยกูจะปั้นตรงนั้นมึง
เฮ้ยไฟกระชาก แล้วทำไมเครื่องที่เสร็จแล้วมันไฟกระชากเฉยเลย
เนี่ยผมบอกแล้วใจคิวบอกอ่ะ ไอ้เมื่อวาน
เสาขาวหรือเปล่าวะ โอ้เสาขาวจริงด้วยแฮะ มันมีเสาขาวจริงๆด้วยแฮะ
ที่ทำรักมานี้ถ้ามีกูวิ่งดิ
มึงตามกูทันปะล่ะสัตว์กูมีไลท์นะ ตามกูทันปะล่ะ ต้องจ้วงกันนะจะหมดมุกกันนะจะหมดมุกกันนะ ต้องจ้วงกันนะ
โอ้แล้วเพื่อนปั้น
จะพับเลย แล้วกูพับเลยแล้วกูพับเลยกูพับเลยกูพับเลย แล้วกูพับเลยแล้วกูพับเลยไม่ต้องวิ่ง แล้วนั่งรอหนึ่ง step ด้วย toxic จัด มีการกลัวไม้เล็กน้อยหลงไม้เล็กน้อย
กูจีมันเล่นเก่งขนาดนี้
ถ้าหลงกูฉีกหลงกูก็ฉีกไงสัตว์แต่เดี๋ยว ถ้านายหลงเราฉีกนะ แล้วกูตันอีกแล้วไม่ต้องวิ่งไม่ต้องพุ่งต่อไอ้สัตว์ แล้วตามกูยาวเลยตามกูยาวเลย แล้วกูแข่งไม้ แต่รอบนี้กูไม่แข่งกูพับเลย ก๊อปไปแล้วก๊อปไปแล้ว ไอ้ก๊อปไลท์เหรอไอ้ก๊อปมีไลท์เหรอ
มีดิ
ทันเหรอกูว่าทันอยู่ดีเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวยังเสร็จไม่ได้นะ99ด้วย อ๋อไอ้เหี้ยดำไหม ล่วงนะดอกนี่นะ
ไอ้ดำมันจะมาทำเครื่อง
กูก็ทำเพื่อนเหมือนกัน เรียบร้อยนิโคลัสล่วงนี่แน่
โอ้ห้ามฮิวกันหมดเลยครับผมไอ้ตอนแดงมันเนี่ย
ไม่แน่ใจ
มาโดนแล้วห้ามฮิวหมดเลย มึงว่าทันไหม
ทัน กูไม่ทันแล้วครับไม่ทันหรอก แข่งไม่ได้วะเจ็บอยู่ แล้วทำไมกูไม่ย่อวะเฮียกูอยู่
ตามกู
ในระยะเลือดเงียบ มีป๊อปเหรอไอ้เฮียมีป๊อปด้วยก๊อป
โอ้
มาแล้วครับไปหาของกินมาครับโอเคครับ
ย
รู้เรื่อง เฮ้ยแข็งอยู่ game เนี้ย นี่คนรักกันนั้นน่าจะปั่นด้วยกัน
ได้ไม่นานวะ
ไม่เป็นไร มึงยังไม่โดนแขวนเลยเฮีย น่าจะได้แล้วสองเครื่องเนี่ย โอ้โหไฟกระชาก มันจะไม่ได้ก็เพราะไฟกระชากนี่แหละไอ้สัตว์
ได้คุณอุ้มเอง
ไม่ทัน ไม่ทันเลยดิ
สาวขาวว่าไม่รู้
มันหาเสาเก่าอีกแล้ว เนี่ยเครื่องกูไม่เสร็จสักที
ทำทิ้ง
ไปเครื่องกูกูรู้ละมาเครื่องกูใช้ป๊อปต่อ
ทิ้งยาวเลยทิ้งยาวเลยมันมีอันนี้เปล่ายังไม่รู้เลย
มันใช้ป๊อปไหม
มันจะมีออร่าด้วยมั้งให้เราเดี๋ยวเพื่อนมันไปทำให้แหละดูทรงแล้ว
หลงกูไปละ
มันจะเจอเพื่อนทอม จากการ
มีคนไปดึงไหม
มี
ซ้ำเลยโอ้โหหวยเครื่องเหลือครึ่งหนึ่ง เจอกู ตามกูยาวซ้ำได้
เพื่อนซ้ำอยู่เพื่อนซ้ำอยู่ บ้านใหญ่ไม่มีหมาอะไรนะเมื่อแต่ที่เห็น
ไม่มีทำอะไรไม่ได้ ยื้อได้แค่นิดเดียวละกูไม่มีไม้เลยฉันนะ แล้วกูลากไปตรงนี้เลย ก๊อฟสวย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 กูว่ากูหาไม้ก่อนก๊อฟกูไม่เอากูเจอไม้ว่ะ
ไอ้อ่ะกูให้ทีนึง ทีไป
แล้วมันตามกูจริงมันตามกูจริงจังเลย อ้าวอย่างนี้ได้นะ
กูไปทำ
อย่างนี้เสร็จนะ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 
ปืนอีกนิดทอมปืนอีกปืนอีกนิด
ฝืนอยู่ก๊อฟกูฝืนสุดขีดเลยตอนเนี้ย
กูมาช่วยเพื่อน
สวยเสร็จยังไงก็เสร็จ
นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น
แล้วกูตันหนึ่งทีก่อนฉีกออกด้วย หลงไปแล้วหนึ่งละหนึ่งช็อต วิ่งไปประตูบ้านใหญ่นะวิ่งไปประตูบ้านใหญ่นะหลงกูไปแล้ว ระเบิดบ่อยมาก
นี่กูนั่งเนียนดีวะ
มันเอาเซตป่วนเครื่องมาครับ
เฮ้ย
เสาขาวระเบิดปะทุ
เขาเปิดประตูให้เลยเหรอ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ บอกมึงออกไปเลยสัตว์
มันไม่ได้
ก๊อฟมาหิวนี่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 
มาบ้านใหญ่
อยู่ตรงบ่อเลือดมันได้แต้มด้วยมันได้แต้มเพิ่ม นิโคลัสอย่ามือบอล
เหี้ยอะไรมันยังเอาออกไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่
มึงอย่ามือบอลไอ้สัตว์
มันยังออกไม่ได้ไอ้สัตว์
ไอ้ที่เหนือมือบอลยิงไง เดี๋ยวกูตบเลย
แล้วกูรอเอากูเอา
อย่าให้มัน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 บล็อกไว้บล็อกไว้อย่าให้มันอย่าให้มัน <laughs> กูไม่ให้ไอ้สัตว์
กูแห้งหรอก ตรงนู้นก็มีไอ้เหี้ยใกล้ๆก็มีนู้นอ่ะ
แล้วก็วางที่เดิมแล้วก็วางที่เดิม
ไม่เดี๋ยวมันได้แต้มปะ
<laughs> ได้ แล้วก็บล็อกมันไว้ไม่ให้มันอีก ปั๊มมากูสองคนมึงอะ
ไอ้เดี๋ยวกูแบบกูจะไปเอาตรงนู้น
ไปดูเลยไปเลยไปเยี่ยวิ่งเลย
เออตรงนู้นเนี่ย ไอ้เหี้ยตรงนู้นก็มี มึงหาเจอไหม
ว่ามันหาไม่เจอ
เจอ แกะละ ไอ้เหี้ยทอมจะทันไหม
หานเนี่ย
ไอ้ทีหนึ่ง
จีนเข้าเดดบายว่ะแต่จีนน่าจะเล่นกับตีนู้น
โอ้ตีเต็มเลยเหี้ย
ไปฮะไปเถอะ
ไปดิป่ะพอละ <coughs> โบไม่มาเลยว่ะ
โรโบกูหายไปเลย
โบหายเตยหาย คุณเคน่าจะไม่เล่นแล้ว คุณเคน่าจะทำงานเลยสักอย่างหนึ่ง
ก็เป็นไปได้
น่าจะแล้วห้องคนนี่แหละตอนเนี้ย
ดูโอไป ไม่รู้ เงียบๆไว้เงียบไว้
หนูต้องพูดใกล้ไหมวะไอ้พวกนี้
จูๆไว้จูไว้กับฆาตกรอยู่ไหนตอนนี้มึงเปิดกรอบอยู่มึงเห็นอะ
ตอนนี้สุดๆ
ตัวอะไรก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยแล้ว
เออ
กูก็ไอ้นี่ไม่มันไม่เห็นฆาตกรไม่เห็นแค่เป็นกรอบ
ใช่มาเป็นที่โครงนะ
มันมาแล้วลีเจียนลีเจียนลีเจียน
ไอ้เหี้ยแล้วกูลืมไปกูไม่เล่นเนิร์ด
อีเชี่ย
เดอะดอน
มาแล้วด็อกเตอร์
โคตรหลอกลวง
มันเอาทอมไม่เอาทอมเพราะงั้นเราปั้น
เออเอาเดี๋ยวปัน
เอ้ย มันเลยเอาใครอะ
เอา
เอามาเอาคุณขนมเจ
ขนมเจไม่ได้เอากู
ไอคนนี้เขาไม่กินเนื้อนะ
กินเจกินเจนี่ไงเห็นไหม หัวทศะ
ไอ้ทอมไม่บังนี่
มีแฮกรูนนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ยังไม่เจอนะปัดก่อนแล้วกัน
ขอบคุณนะ แบ็คให้ไม่ไอ้บล็อกให้ไม่ทัน ปั่นยาวแล้วเดี๋ยวรอให้ต่อ
มีคนรอช่วยใช่เสาขาวปะเนี่ย
อาจจะมี
ไม่ขาวไม่ขาวข้างเรา
ไม่เข้าเหมือนกัน เจอทอมเหรอ
เจอทอมเจอทอมเจอทอม
ไปช่วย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  ไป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 
โบอยู่ไกลหรือโบอยู่ไกล
อยู่ไกล
ได้ผมไป
อยู่คนละฝั่งเลย เล่นไหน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 ทีมเล่นไหนทีม
แต่มันนะ อยู่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เย
มันไม่ตาม้มันโซนอะ
เชี่ยมันกล้ามาอันนี้ที่ทอม
แอนออนแดง
กูต้องชี้
แอนออนแดงนะ
เดี๋ยวมันซ้ำ
แอนออนแดงนะไฟแดงกับเสียงหัวใจติดตัว
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว อย่างนี้ก็หลอน
มันกล้า
คนดูรู้ครับ
<laughs>
เฮ้ยมันจะเอาตกเฟสว่ะต้องเทรดเลยครับ
ดูกูดึงเลยดูกูดึงเลย
ดึงเลยดึงเลย
เอาตายเอาตายเอาตายเอา
สวยสวย มันไปช็อตตรงนู้นมันไปช็อตตรงนู้น
โบปัญญาวโบปัญญาวโบปัญญาว
สวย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 
ดูบล็อกให้เพื่อนหน่อยครับ
สวย
แล้วมันหวดกูเลยอุ้ยตีของตกไอ้เหี้ย
กูเก็บให้กูเก็บให้
สวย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 
พี่เก็บไว้ใช้หรือเปล่า
ก็เก็บแล้วไม่คืนก็แค่นั้น
อุ้ยเหี้ยแล้ว ไม่ได้ดูเท้ามันไม่ได้ดูเท้าตีนมัน
อุ้ยบัลเล็กมีใครอยู่ใกล้ปะ
ตามผมตามผม
เหมือนจะ
ตามผม
โอ้
รถ
ไม่มี
ย
ลงมา
ไอ้ก๊อฟอยู่ใกล้ใจก๊อฟโดนไล่อยู่
ไอจีมันให้ฮิวว่ะ
เออไปสิไปสิ
ไม่เป็นไร
อยู่ก่อนก็ได้
ฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยเพิ่งโดนแขวนเอง
เออ
เฮ้ยไอตัวนี้มันเน้นยืนเฝ้าเว้ยก๊อฟ
แคมป์เหรอ
เนี่ยดิแม่งยืนกูไม่ไปไหนเลย
เอาไม่ไหวมันก็ต้อง
แม่งวิ่งวนอยู่ตรงบ้านใหญ่อะชั้นสองอะ
ไม่ไหว
กูเล็กมาแล้วมันจะมาบ่ไม่รู้
ไม่ตามไม่ตามมันจะเอากูมันจะเอากูมันเอากูสุด
เพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไป
ตลอดขึ้นรัวๆนะ แต่น่าจะไม่ทันเฟสสอง
เพื่อนไปเพื่อนไปเราปัดบันเล็กเราปัดบันเล็ก
ก็มันเล่นเยี่ยแต่เลยเฮ้ยเยี่ยดูมันดิ
บ้านใหญ่อันตรายเลย
ดึงได้ดึงได้ดึงได้ อุ้ยชิบหายแล้ว
เอา
ดึงไม่ได้มันโดนช็อตโดนช็อตแล้วดึงไม่ได้ตัวนี้
เฮีย กูก็โดนช็อตพร้อม
ดึงเลยดึงเลยมีทิ่มหลังมีทิ่มหลัง โอเคไม่ทันแล้วถอยเลยถอยเลย ชิบหายแล้ว
แย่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 
ยาละ
โบต้องมาโบต้องมา
สถานการณ์
ยาละ
วิ่งอยู่
ยาละ
วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ครับ
ยาละ
โบไม่เอาผมแล้ว
ยาละ
เอาดิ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 
เอาเพื่อนขึ้นเลยเอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้นเอาเพื่อนขึ้น
เพื่อนมีครบเลย
ไล่กอบยาว
ไล่ปั่นบ้านใหญ่ทิ้งไว้อะ
เฮ้ย perk ชักกี้เหรอเอ้ย perk ไอ้ทวินเหรอ กู
อะไรวะ
เห็นง้างตั้งแต่บางลำพูนอะ
<laughs> ง้างไกลเหรอ
ง้างไกลง้างไกลใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ก็เฮียอะไรก็
ก็ปกตินะ
กูดูอยู่ไอ้สัตว์ง้างโคตรไกลเลยเออ
ผมเอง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 
มา
ช็อตหา
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอผมเองผมเองผมเอง
โอเคไม่เจอระโบแต่มันเจอผมไหมไม่เอาผมวะ
อาร์มจีน
มันตามจีนอะ
ผมเอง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  ผมมาผมมาผมมา
เขาไปนะ
กลับไปเฝ้า
ไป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 
นี่มันซ้
มาดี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 
เอาเครื่องบ้านใหญ่ออกไหมน่าสนใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช็อตช็อตช็อต มีแทงไหมอ่ะ
ำไม่
สบายและสบาย สบายสบาย เออช็อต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 
โอ้ยมันมาลงหมายไม่ได้
ลงไม่ได้จังหวะโดนช็อตไง
ตัวแดงเนี่ย
ไม่น่าใช่นะ
ขั้นสามปะ
ตัวแดงมันก็ดึงได้ป่ะ
เหมือน
แต่ถ้าเป็นจังหวะ
ถ้าขั้นสาม
ที่กรีดพอดีมันจะดึงไม่ได้พับไม่ได้
ไม่ได้ดูด้วยปีหรือเปล่าเมื่อกี้
อ้าว ไอ้เหี้ยมึงไปดูจอใครอยู่มึงเล่นเล่นบายเนี่ย
เออไม่ได้สังเกตไง
โอ้โหตัวละครมึงหลากลางจอมึงบอกไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกต
เออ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  ดูจอเราเหรอเราไม่ได้เปิดนะ
เขามา บ้านใหญ่
โอเคผมปั่นอยู่นะ
กลับไปกลับไป
ปั่นอยู่หน้าบ้านใหญ่
เดี๋ยวบล็อกบล็อกล้มบล็อกล้มหมายถึงบล็อกฆาตกรอ่ะ โอเคบล็อกล้มบล็อกล้มบล็อกล้ม
แล้วก็ไม่มีทีมหลัง
แต่มีโทรศัพท์อยู่
ไล่ใครไล่เกาแน่เลยอ๋อโลโบโอเค
โอเค
เอากู
เรายืนบล็อกหลัง มันไปมันไป
ลงไม่เซฟ
ไป
มันจะเอาไอ้ก๊อฟมันจะเอาไอ้ก๊อฟมันตีโบให้มันตีโบส่งเกมไว้โบดีครบรอเลย
ครบแล้ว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 ไล่อยู่บ้านใหญ่
ยืนได้อยู่ยืนได้อยู่ไม่นานนัก อุ้ย
มีเครื่องติด
เชี่ยมันหลอก
มีเครื่องติดแล้วคุมเครื่องมั้งหรือว่าปล่อยมือแล้วคุมเครื่องเปล่าสักอย่าง
น่าจะเป็น deadlock ไหม
อืมน่าจะเป็น
เครื่องเสร็จเราล็อกเครื่องที่เครื่องหน้าเยอะสุดอะ
เช่นนั้น มา
ไล่กอบอยู่ไล่กอบอยู่
มา มาไหม มาไหม
เอาไอ้ก๊อฟ เอาไอ้ก๊อฟล้มเอาไอ้ก๊อฟล้มไปโบ้ไปทำภารกิจไป
เหลือจะเชื่อ เฮ้ยเอาสุดเลย ฆาตกรยังไม่ได้กับเราเลยคิดดูดิ มันตีแล้วมันก็ไป
ไป ท่วงเกมไงมันตีว่าท่วงเกมเอาไว้ไง
หรือว่าเราต้องเป็นลมและถ่วงเกม
ใช่ใช่ไปล้มตัดบัตรร้านไทยกอล์ฟอะ ไปโดน
เฮ้ยแต่เราไม่ได้ขาไก่มานะ
ไม่เป็นไรไป
เนี่ย
เดี๋ยวปะ
เหมือนจะไม่มีเซตเบส
เดี๋ยววะ
กูโดนลอกไฟ
มันจะเอาไอ้ก๊อฟตาย
เขาเลือกไปแล้ว บามี่โปโก้
อุ้ยก๊อฟเรียบร้อย
เออ
ร้อย
แต่แค่นี้แหละ
ทำดีแล้วก็ทำดีแล้วได้2 เครื่อง
บามี่โปโก้ เก่งมากเก่งมาก
ขอโทษ
เอาแล้ว
กูไม่ได้บานเลยสักเครื่องหนึ่ง
ดีแล้วก็ทำดีแล้วทำดีแล้ว
เก่งมากเก่งเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งแล้วแค่นี้ก็เก่งแล้ว
เอามาเอาอะไรมาเอาแค่นี้แหละ
กูเพิ่งรู้ว่าอุ้มนกมันกันช็อตมันกันช็อตของด็อกเตอร์ได้ด้วย
ได้เหรอ
กันกรีดไง
ได้ กันกรีดของด็อกเตอร์
มันได้
แต่ว่ามันไม่ได้กันช็อตแต่มันกันกรีด ก็คือด็อกเตอร์มันช็อตก็ไม่รู้มึงอยู่นี่อ่ะ
แต่มันก็ร้องอยู่ปะ
อ่ะต้อง
ไม่ร้อง
กูจำได้มันร้อง
ไม่ร้องไม่ร้องไม่อะไรเลย
มันร้องแต่มันร้องน้อย
มันร้องแต่มันจะไม่ส่งเสียงแล้วก็ไม่ส่งแจ้งเตือนให้ฆาตกร แต่ฆาตกรมันดูไม่ออกแล้วตอนช็อตจากฆาตกรมันดูไม่ออกเลยนะว่าช็อตโดนหรือเปล่าอ่ะเพราะว่ามึงวิ่งปกติเลยตอนโดนช็อตอ่ะ แต่ขึ้นสมองมึงขึ้นเหมือนเดิม
ขึ้นสมอง
เออ
พูดแบบประหยัด
นี่ก็น่ามานะ
มามาไหมเฮ้ยโหปั่นทนโทษไม่มาว่ะ
โบไปเล้าโลมมันหน่อย
ไป
เอาไม่ปั่นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเล้าโลม
ได้เลย มาเลยจะเสร็จแล้วทอม เฮ้ยมันไม่มา
เอ้ยเอ้ยมาหาเรามาหาเรามาหาเรา
วิ่งอยู่ข้างหน้า
โอเคมันไปเครื่องนั้นเดี๋ยวไปซ้ำเครื่องจริงเลย
อยู่ในวงแดงนี่อะไรอะกระถา กระถาพังตัวช็อต เรียบร้อย
แล้วเปลี่ยนเยอะเลย โดนฟรีทีหนึ่ง
อ่ะคิดมากอยู่คิดมากอยู่
โดนฟรีทีหนึ่งโดนฟรีทีหนึ่ง
มันจะทำคนไปต้องก่อน
แล้วกูพับเลยอ่ะกูพับเลยอ่ะ
เฮ้ย ต้องไปล้มให้ทอมเพราะว่าทอมมีอะดรีนาลีนไหม
ไม่เป็นไร มีครับแต่ไม่น่าจะทัน
เออเรา
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึนไอ้เหี้ยเนี่ยมึนมึนนี่นักมึนนี่นักแต่ไม่รอดอยู่ดี
ไม่น่าจะทันเหมือนกัน ประตูอยู่ข้างนอกก็ไม่รอดอยู่ดี
อ่ะรอดว่ะ ยาวอย่างนี้ยาว
ไม้บ้านซ้ายยังอยู่ทอม
โดดหน้าต่างเลย
ไปไปไป
แอนปั่นไหนอะ
โดนฐานโดนฐานโดนฐาน
ปั่น เครื่องแถวเครื่องเสร็จอ่ะใช่
ตรงประตูเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวปลอมยืนลอก
ต้องวิ่งตามตูดกูเท่านั้นนะเพื่อนเอาดิ
ตัวปลอม
กูพับเลย
มาน้ำหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไร มีแผ่นหนึ่ง
พร้อมไหวไหมพร้อมไหวไหม
ทำไหวทำยังไหวอยู่ทำยังไหวอยู่ทำยื้อให้ทำยื้อให้
กำลัง กำลัง กำลังจะเสร็จ
แล้วกูพับเลย
สวย
อะดรีนาลีนกำลังมา
มาแล้วรอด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 แล้ว
ดูนี้
ปะ
รอดแล้วอย่าง
ประตู
นี้คือรอดแล้ว
อยู่เครื่องเสร็จ
โอเค
แค่นั้น
วูดยาวแล้ววิ่งยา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 ว
โนวัน
อั
ประตูเครื่องเสร็จประตูเครื่องเสร็จ
นนั้นยาบเลยนะ อันนั้นยาบเลยนะ
<laughs>
99 50% แล้วบอกเดี๋ยววิ่งอ้อมไป
โนวัน 50 50 50วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
ประตูเครื่องเสร็จ ถ้ามีโนวันก็คือลงลูกเดียวเอ้าต้อง
ใช่ใช่
เฮ้ย
ฟาดกูไม่โดน
ดีมากเลย
ไปเลยไปเลยมันช็อตแล้ว สวยครับสวยครับสวยครับรอดรอดโดยที่ไม่โดนตี
สองรอบรอบสาม
โนวันปัง
เฮ้ยเฮ้ย
โนวันปังเรียบร้อยเลยโบตาย
ปัดไม่โดน
ว่าถ้าโนวันนั้น
กูยังไม่ได้
ถ้าโนวันน่าจะตามไปทอมทันอยู่มั้ง
ไม่น่ามีโนวันใช่เดินช้า เดินปกติอยู่เลยบัตรลัดขึ้นด้วย
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะไม่ได้ เลย
ไม่มีโนวันมี Save the Best ไว้เฮีย เนี่ย Save the Best Deadlock แฮกโลนตีของตก
กูไม่ได้ปั่นเลย
CNM คือเฮียวะ
กรูเดีย นี่ไม่ดีก็หลุดตลอดกาล
หลุดแล้วก็เข้ามา ไม่มันไม่ดีเกมอื่นบ้างวะ
อะไรคือ CNM วะ
จีเอ็มเช่านี่มาไง
อ๋อเออไอสัตว์ใช่
ไม่ใช่
แต่มันก็ใช่นะ
PNM
ไอ้เหี้ยฆาต
ไม่ PMM
กรมันพิมพ์ว่า CNM อะแล้วมันก็ไปคือเหี้ยอะไร
PNM ก็ชันนี้มากเลย
เช่าหนีมา
เออถ้า PNM อ่ะ